สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนจิตรลดาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ทรงสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาณคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาและทรงเข้ารับพระราชทานปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองสาขาวิชาประวัติศาสตร์ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสมัครเข้าศึกษาต่อระดับมหาบัณฑิตณมหาวิทยาลัยศิลปากรและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมกันทั้งสองแห่ง ทรงสำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาจารึกภาษาตะวันออกจากมหาวิทยาลัยศิลปากรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นทรงสำเร็จการศึกษาคณะอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยพระองค์สนพระราชหฤทัยงานด้านการพัฒนาที่อาศัยหลักวิชาการศึกษาหรือการเรียนรู้เป็นแกนจึงทรงสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับดุษฎีบัณฑิตณมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ทรงสำเร็จการศึกษาและรับพระราชทานปริญญาการศึกษาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพัฒนศึกษาศาสตร์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า